เอ้ามันนะครับผมนี่ครับผม โดนแล้วครับโดนแล้วโอ้ย มันคือเก่าครับมันคือเก่า เมื่อนี่ อ่า เอ้ามาอีกแล้วครับแต้มสองครับแต้มสอง โอ้ยมันมันมันครับผม นี่ครับหนูครับหนู หนูนะครับหนูนะโอ้มันอีกแล้วมันอีกแล้วสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ มาหาใส่บ่วงเฮือครับหาหนูหนูนาเราครับมื้อนี้ อุปกรณ์หากินกับ มื้อมื้อหยังมากมายครับ บ่วงครับ นี่ครับอุปกรณ์หากินครับ ไม่ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้ว โอ้ นี่ครับผม ถืออีกแล้วครับผม โอ้ นี่ครับ มันอีกแล้วครับมันอีกแล้ว นี่ครับ มันอีกคือเก่าครับโอ้ได้อีกแล้วครับแต้มที่ อ้าวมันนะครับผมนี่ครับผม โดนแล้วครับโดนแล้วโอ้ย มันคือเก่าครับมันคือเก่า เมื่อนี่ อ่า นี่ครับโอ้ถือ ได้มันแล้วครับมันครับถือแล้วครับ อ่านี่ครับ แต้มแรกครับแต้มแรก พอได้ลุ้นนะครับพอได้ครับหนู หนูนะครับหนูนะโอ้มันอีกแล้วมันอีกแล้ว ถืออีกแล้วครับแต้มที่สามครับแต้มที่สามโอ้นี่ครับผม เอ้ยมันอีกแล้วครับ มันอีกแล้วครับผม ปลดหนูก่อนครับปลดหนูก่อน ตัวนี้ครับมีแตะลุ่นเท้าครับผม อ้าวนี่ครับผม แต้มที่สามครับ นี่ แต้มที่สามแล้ว หมันหมันครับผมหมัน ถืออีกแล้วครับผมถืออีกแล้ว โอ้ โอ้หมันอีกแล้วครับหมันอีกแล้ว หมันอีกแล้วครับผม นี่ครับโอ้หนูหนึ่งเท้าพอดีครับ ไม่เวอร์ไงเลยครับแต่หนูหน่อย เอาซ้ำนี่ก็พอดีรุ่นอยู่ครับ แต้มที่สี่แล้วครับแต้มที่สี่แล้ว เมื่อนี้บ่ได้ใส่บ่วงหลายเนาะ เลี้ยงหลังเลยครับเลี้ยงหลังเลยถึงเลี้ยงหลังเลยครับผม โอ้เพิ่งปลดหนูหลังเมื่อกี้เรียบร้อยครับ มาปล่อยอีกแล้วครับผมนี่ครับผม โอ้ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าครับผม โอ้ พอดีรุ่นนะครับพอดีรุ่นอยู่ มันอยู่มันอยู่มือนี่ โอ้ แต้มที่หาครับผมโอ้ ถึงเลี้ยงหลังเลย พอดีรุ่นอยู่ครับพอดีรุ่นอยู่ ครับ ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้ว โอ้ นี่ครับผม ถืออีกแล้วครับผม โอ้ นี่ครับ มันอีกแล้วครับมันอีกแล้ว นี่ครับ มันอีกคือเก่าครับโอ้ได้อีกแล้วครับแต้มที่ ถืออีกแล้วครับผม ถือแล้วครับโอ้ โอ้มันอีกแล้วมันอีกแล้ว เอ้าถืออีกแล้วครับผมถืออีกแล้ว โอ้ มันอีกคือเก่าครับผม โอ้หวานอีเสียงยังตกควกควกควกอยู่ มันอีกแล้วครับผม โอ้ ถืออีกแล้วครับผม โอ้ ตัวที่แปดครับตัวที่แปดโอ้ บ่ได้ใส่บ่ค่อยได้ใส่บ่วงนะครับ แต่ว่า มาใส่กลางคืนเอาครับ เออ หมันหมันครับหมันคือเก่าครับหมันคือเก่าหมันอีกแล้วครับผมนี่ครับ นี่คืออีกแต้มหนึ่งแล้วครับผม ถืออีกแล้วครับผมนี่ โอ้นี่ครับผม ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้วหมานอีกเช่นเคยครับผมค่ำคืนนี้ครับผม โอ้ยางมาตั้งไกลๆครับผม ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ โอ้นี่ครับผม ตัวนี้ครับ โอ้หมาอีกคือเราครับ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ครับผมตัวนี้ โอ้นี่ครับผม บักเวอครับบักเวอมาอีกแต้มแล้วครับมาอีกแต้มแล้ว นี่ครับผม วือแล้วครับบักวือเลย อี โอ้นี่ครับผม โอ้ใส่ผลครับ มันอีกคือเก่าครับ โอ้ แต้มที่ตัวไหนเราบ่ฮู้แล้วครับหลายตัวครับ ก็ได้ไทยพี่น้องมึงอยู่ครับโอ้ยหมันอยู่ครับหมันอยู่ ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้ว ครับผม รอบเช้าครับผมรอบเช้าผม รอบเช้าครับผม รอบเช้าครับรอบเช้า รอบเช้ามาแล้วครับสามแต้มครับรอบเช้า ไปเบิ่งกันอีกครับว่าจะมีแต้มอีกวะ ได้โตอีกวะครับ เอานี่ครับ แต้มที่สี่แล้วครับ